Happy birthday to you. Happy birthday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  to you หงหยกนะคะ ก็ Happy birthday มากๆ มีความสุขมากๆ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังมากๆ แล้วก็เอ่อขอให้ร่ำรวยเฮงๆ ขอให้มีงานเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีความรักความรักที่ดี ขอให้มีเอ่อคิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกเรื่องเลย สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ น้องหงหยกหวังว่ามีโอกาสเราคงได้ร่วมงานกันอีกนะคะ ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะโยก Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้มีงานเยอะๆ ว่าตอนนี้ก็เอ่อ มีความรักดีแล้วมั้งแหมหวานเชียร์ก็ขอให้เพื่อนมีความรักดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้เจอแต่คนดีๆ ประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดนะ จะคอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่หงขอให้หงมีความสุขมากๆ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องงาน เอ๊ะเดี๋ยวเรียนจบแล้วนี่ใช่ไหมยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ ขอให้มีงานดีๆ มีเงินเยอะๆ มีเงินเยอะๆ แล้วก็มาเลี้ยงพี่หงด้วย โอเคนะ โอเค เรายังติดนัดกันหลายทีแล้วนะห้ามลืมนะ แล้วก็มีความสุขมากนะคะสำหรับวันเกิดปีนี้ แล้วก็ ทุกๆปีเลยเผื่อไว้แล้วกัน ขอบคุณมากค่ะ
สองสาม
Happy Birthday หงหยก ยินดีด้วยนะฮะ คุณได้ไปต่อ <laughs> มีความสุขมากๆนะ ได้ข่าวยี่สิบสามแล้วนะ โอ้โห
แก่กว่า
แก่กว่าไบร์ทอีกนะ ก็ขอให้หงหยกมีความสุขมากๆนะครับ ได้ทำในสิ่งที่ฝันสิ่งที่ตั้งใจนะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังไว้นะครับผมมีความสุขที่สุดในโลก นะฮะ ในปีนี้และปีถัดๆไปนะครับผม โอเค โชคดี ยินดีด้วย
Happy birthday นะคะพี่หงโย ก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ร่ำรวยเงินท
สวยขึ้นสวยขึ้นงานเยอะๆเงินเยอะๆเลยนะคะ ก็ ปีนี้เป็นปีที่สองว่าปีที่แล้วเราได้ hap ป่ะ เฮ้ยปีที่แล้วไม่ได้ hap หรอเสียใจอ่ะปีปีนี้ปีแรกก็ได้ก็ happy birthday นะ แล้วก็ขอให้เป็นพี่ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะรักนะ
โอ้พี่ HongyokTHfc Happy Birthday นะ ขอให้มีความสุขมาก ๆ สุขภาพแข็งแรง คิดอะไรก็สมปรารถนา ขอให้สวยแบบนี้ตลอดไป ถึงแม้ว่ามุกจะเป็นแฟนคนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของพี่ HongyokTHfc แต่ว่าพี่ HongyokTHfc จะเป็นที่หนึ่งหนึ่งเดียวในใจของมุกเสมอไป Happy Birthday จ้ะ
Happy Birthday นะครับHongyokTHfc ขอให้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ขอให้ สวยๆรวยๆงานเยอะๆนะครับ go inter ดังๆเลย มีแต่คนรักนะ มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมากทุกวัน เป็นคนตั้งใจทำงานอยู่แล้ว ขอให้ งานเยอะๆเลยไม่มีวันหยุดเลยอะไรอย่างนี้ เออแล้วก็เรียนเก่ง เรียนก็จะต่อปริญญาโทอยู่แล้ว ก็ขอให้ รุ่งทั้งการเรียนทั้งความรักแล้วก็เรื่องการงานด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆกินน้อยๆหน่อยนะ โอเค
ฮัลโหล คือว่าไม่มีเวลาให้คนอื่นอัดให้เลยจะอัดเองนะจ๊ะ คือว่า <laughs> ก็ Happy Birthday to you ละกันอายุ ยี่สิบสาม แล้ว คืออายุมาเท่าพี่เลย แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องเรียกพี่ <laughs> ยังไงก็ตามพี่ก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตเยอะๆ ขอให้หนู ในแต่ละก้าวที่หนูเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ซึ่ง ยี่สิบสาม เนี่ยก็ไม่เด็กแล้วนะ ก็ขอให้หนูมีสติ ทำอะไรก็แต่ละก้าวก็คิดดีๆดีๆนะจ๊ะ ยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้เนาะ ประสบความสำเร็จทุกเรื่อง ขอให้งานเยอะๆ เงินเยอะๆ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีแฟนคลับที่รักหนูอย่างนี้ตลอดไป
Happy Birthday นะ ขอให้มีความสุขมากๆคิดอะไรก็สมหวังทุกอย่าง ขอให้น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะ ก็รักเหมือนเดิมคิดถึงด้วย คิดอะไรก็สมหวังนะมีความสุขมากๆไม่มีอะไรแหละสู้ๆทุกอย่าง รัก
ก็วันเกิดแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ก็ เอ่อมีงานเยอะ พิธีกรแล้วก็งานพวกแบบ อ่าที่ ที่ จะได้แบบว่า เหมือนกับคนได้เห็นหน้าประจำอะไรเงี้ยก็มีงานร้องเพลงเยอะๆขอให้เรียนจบ อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็เอ่อ ขอให้ขอให้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงานแล้วกัน นะมีความสุขมากๆก็ Happy Birthday ค่ะ HongyokTHfc